The Witcher Season 4 การเดินทางที่แตกแยกและพันธมิตรใหม่ ซีซั่น 4 นี้เน้นที่เรื่องราวของตัวละครหลักทั้ง 3 ที่ต้องแยกกันผจญภัยท่ามกลางสงครามที่รุนแรงขึ้นในทวีป โดยมีการเปลี่ยนตัวนักแสดงเป็นเลียมแฮมสเวิร์ธมารับบทเกราลแห่งริเวีย เกราลยังคงบาดเจ็บทั้งร่างกายและจิตใจ หลังจากการต่อสู้ครั้งใหญ่ เขาเริ่มออกเดินทางตามหาซิริ และรวบรวมกลุ่มพันธมิตรที่ไม่คาดคิด ซึ่งรวมถึงเพื่อนเก่าอย่างจัสเกีย มิววานักยิงธนู และเรจิส แวมไพร์ลึกลับ การเดินทางของเขาเต็มไปด้วยอันตรายจากสงครามและสัตว์ประหลาด ทำให้เกราลต้องปรับตัวและเริ่มเข้าใจถึงความต้องการความรักและชุมชนมากขึ้น เยนเนเฟอร์ มีบทบาทสำคัญที่สุดในการรวมกลุ่มแม่มด และจัดตั้งกองทัพแม่มดขึ้นใหม่ เป้าหมายหลักของเธอคือ การต่อสู้กับวิลเกฟอร์ดผู้ชั่วร้าย ซึ่งตอนนี้ควบคุมการเดินทางผ่านประตูมิติทั้งหมดได้ เธอต้องการสร้างความมั่นคงให้กับทวีป และเตรียมบ้านที่ปลอดภัยไว้ให้ซิริกลับมา ซิริเปลี่ยนชื่อเป็นฟาลกาและเข้าร่วมกับแก๊งหนู ซึ่งเป็นกลุ่มโจรวัยรุ่นนอกกฎหมาย เธอพยายามค้นหาตัวตนใหม่ของตัวเอง และทดลองใช้พลังอำนาจที่ตื่นขึ้นมา ในขณะที่ต้องตัดสินใจเรื่องความถูกผิดในการปล้นสะดม ในท้ายที่สุดซิริเผชิญกับจุดจบที่เลวร้าย เมื่อเธอถูกจับกุม ซึ่งเป็นการเปิดทางสู่บทสรุปอันยิ่งใหญ่ของเธอในฐานะธิดาแห่งกาลเวลาและอวกาศ ซีซั่น 4 นี้เป็นบทที่เน้นการเปลี่ยนผ่านและแยกย้ายของตัวละครหลักทั้ง 3 คน โดยเกราลเริ่มสร้างกลุ่มเพื่อนใหม่ในการตามหาซิริ เยนเนเฟอร์ เริ่มรวมอำนาจเวทมนต์เพื่อต่อสู้กับศัตรูตัวฉกาจและซิริได้เรียนรู้ความหมายของอิสรภาพและความสูญเสียในกลุ่มโจร ก่อนจะถูกจับกุมในตอนจบเพื่อเตรียมรับชะตากรรมที่แท้จริงของเธอ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ